Hi guys, welcome to Learn English. Today I'm going to talk to you about the English vocabulary for grade six ประถมศึกษา six สวัสดีค่ะเด็กๆ ในรายวิชาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ ดนตรีอาจจะแปลกไป แต่ว่าวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้วิชาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ลูกระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ดนตรีไทยแบบนี้แน่นอนว่าวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ สิบ คำนะคะ ลูกผ่านนางในวรรณคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรจนา บุษบา กินรี และก็ยังมีแก้วหน้าม้าด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว let's go แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้คำศัพท์ สิบ คำในวันนี้นะคะ ครูก็มีตัวอย่างการแนะนำตัวเองนะคะ เพราะ teacher สังเกตนะคะ เวลาที่เด็กๆส่งคลิปวิดีโอการท่องคำศัพท์มานะคะ เด็กๆส่วนมากก็ยังแนะนำชื่อเป็นภาษาไทยอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนคนนี้นะคะ แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายทบมาศรีอยู่ป หกทับหนึ่งเลขที่สิบวันนี้จะมาท่องภาษาอังกฤษ Act
อ่ะทีนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเพื่อนแนะนำตัวเองว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติภพมาศรีเลขที่ สิบหก ชั้นป หกทับหนึ่ง ใช่ไหมคะ เป็นการแนะนำตัวเองที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทย ถามว่าได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเด็กๆจะต้องเปลี่ยนเวอร์ชันภาษาไทยมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อบอกให้ teacher รู้ เพื่อนรู้ว่าเด็กๆชื่ออะไร มาจากชั้นปไหน แล้วก็เลขที่เท่าไหร่นะคะอ่ะทีนี้คำนี้นะคะ ลูกคำว่าป หกทับหนึ่งนะคะ เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจมาก เวลาที่เราจะบอกใครๆว่าเราอยู่ชั้นป หกทับหนึ่งนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า six slash one นะคะ ถ้าเด็กๆอยู่ป หกทับสอง ก็จะเป็นคำว่า six slash two หกทับสาม ก็จะเป็น six slash three นะคะ ไม่สับสนนะ slash ที่แปลว่าทับนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชื่อ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ สวัสดีครับ ผมชื่อนะคะ เราจะพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่า Hello my name is Hello my name is นะคะ ตามด้วยชื่อนักเรียนนะคะอ่ะฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งนะคะ I am in ประถม six slash one I am in ประถม six slash two I am in ประถม six slash three นะคะ แล้วแต่ว่าเด็กๆอยู่ชั้นป หกทับอะไรนะคะ My class number is My class number is ก็คือเลขที่ของนักเรียนว่านักเรียนอยู่เลขที่เท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเนาะ เพื่อนคนนี้ชื่อว่ากิติภพมาศรีเลขที่ สิบหก ชั้นป หกทับหนึ่งนะคะ เราจะแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษว่า Hello my name is กิติภพมาศรี I am in ประถม six slash one My class number is sixteen นะคะ แล้วก็เด็กๆก็ท่องคำศัพท์มาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ One capital capital เมืองหลวง ประโยคตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าจะบอกว่าเกียวโตเป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Kyoto is the capital of Japan. Kyoto is the capital of Japan นะคะ เกียวโตเป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นนะคะอ่ะเช่น กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ Bangkok is the capital of Thailand. Bangkok is the capital of Thailand นะคะ Two cash cash นะคะ เงินสดนะคะ ข้างบนก็คือเป็นเงินสดในสมัยปัจจุบันของเรานะคะลูก แต่ว่าข้างล่างก็คือเป็นเงินที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนค้าขายในสมัยโบราณนะคะ Three catch catch จับ Four celebrate celebrate เฉลิมฉลอง Five cell phone cell phone โทรศัพท์เคลื่อนที่ Six century century ศตวรรษนั่นเอง Seven ceremony ceremony พิธีการ Eight character character บทบาทในละครหรือว่าลักษณะบุคลิกนะคะะดูตัวอย่างจากภาพนะคะ บทบาทในละครของใหม่ดาวิกาก็คือ แสดงเป็นวันทองใช่ไหมคะลูก แต่ว่าชีวิตจริงก็จะมีสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนแม่วันทองที่อยู่ในละครใช่ไหมคะ Nine charity charity การกุศล สุดท้ายนะคะ number ten charming charming มีเสน่ห์นะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพของอแมนดานะคะ เป็นนางงามที่มีเสน่ห์แล้ว teacher ก็เชียร์ด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปในกลุ่มส่งงานวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆสามารถพิมพ์ลิงก์ Facebook นะคะ ตามกรอบข้อความสีเหลืองนะคะ หรือว่าเด็กๆจะใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการสแกน เพื่อแตะเข้าไปในกลุ่มนะคะ สามารถทำได้ สอง วิธีนะคะลูก สำหรับวันนี้ thank you for your attention. See you later.